สาวนุชพาแซ่บ
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับสาวนุชอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้สาวนุชก็ได้ตำบักถั่วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ กับปลาขาวทอดเนาะพี่น้องนี่ กรอบๆ เลยเนาะจ้า มึง น้องเพิ่นเอามาฝากเนาะจ้า เพิ่นกลับบ้านมาเนาะจ้า เพิ่นเอามาฝากสาวนุช สาวนุชก็เลยมาทอดกินกับตำบักถั่วเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาแซ่บคือเก่าแล้วเนาะจ้า <laughs> สาวนุชก็ได้ข้าวเหนียวนำเนาะจ้าพี่น้อง ก็ได้ถั่วพูนำจ้า มาแซ่บกับสาวนุชเลยเนาะจ้า ขออนุญาตจ้า ข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง ปลาขาวน้อยเนาะพี่น้องเนาะ กรอบคัก กรอบดีพี่น้อง เข้ากันคักเลยกับตำบักถั่ว ข้าวเหนียวนี่นะพี่น้อง เพิ่นก็หมั่นเฮ็ดเนาะจ้ะ ตอนน้อยๆ หนึ่ง เข้ากันคักพี่น้อง แซ่บๆ นัวๆ เลยจ้ะ มึงตำบักถั่วก็มีแต่บักพริกนะพี่น้อง บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะจ้ะพี่น้อง มันก็บ่มีรสชาติเนาะจ้ะ กรอบนอกกรอบในเลยพี่น้อง ตำบักถั่วก็นัวคักพี่น้อง ได้ถั่วพูนำจ้ะ กินข้าวลงไปนำพี่น้อง ทอดปลาแห้งเนาะพี่น้องเนาะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะจ้ะ กินหมดหัวหมดหางพี่น้อง กรอบคัก เป็นจั่งใดพี่น้อง อากาศแถวบ้านเซาหนาวแหน่แล้วบ่จ้า สาวนุชก็มาทำงานก็มีหนาวแหน่ฮ้อนแหน่เนาะพี่น้องเนาะ บางทีก็ฮ้อนแฮงเนาะจ้ะ มาแซ่บๆ กับสาวนุชเด้อจ้ะพี่น้อง สาวนุชก็ฝากพี่ฝากน้องเข้ามากดติดตามสาวนุชแหน่เนาะจ้ะพี่น้อง เข้ามาเป็นกำลังใจสาวนุชนำเนาะจ้ะ กินกับตำบักถั่วแบบแซ่บเลยเด้อพี่น้อง ปลาขาวน้อยเนาะจ้ะ จิ้มกับตำบักถั่ว ขนาดจิ้มยังกรอบเลยพี่น้อง แซ่บพี่น้อง นัวคัก ปลาก็กรอบอีหลี เอาละเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวนุชก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะจ๊ะ ที่เข้ามาเบิ่ง มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสาวนุชนะจ๊ะ ทางเพจและยูทูบนะจ๊ะ สาวนุชก็ขอขอบคุณหลายๆ นะจ๊ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจสาวนุชนำนะจ๊ะ มื้อนี้สาวนุชก็บ่มีหยังหลายนะจ๊ะ สาวนุชก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะจ้า มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า